วิธีการใช้โปรแกรม ง่ายๆนะครับ ในการ ใส่เบอร์โทรแล้วก็ใส่ชื่อของเรานะครับ โดยโปรแกรมที่ผมใช้ก็คือเอาแค่ตัวง่ายๆก่อนนะก็คือเอาตัว Line Camera ตัวนี้แหละนะครับ เดี๋ยวโหลดตัวนี้มาก็ได้ครับ เดี๋ยวลองใช้ดู นะฮะก็คือตัวนี้ Line Camera ตัวนี้นะครับ เราก็เปิดขึ้นมานะพอเราโหลดเสร็จเนาะในแอปใน Play Store พอโหลดเสร็จปั๊บเราก็เปิดขึ้นมานะครับพอเปิดขึ้นมาเสร็จปั๊บเราก็เอารูปเข้ามาเนาะจะมีรูปอะไรก็เอารูปเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอารูปเข้ามานะ สมมติผมเอารูปตัวนี้เข้ามาอันคาแม็กนะ เอารูปอันคาแม็กเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย กดเลือกนะครับ แล้วมันก็สามารถถ้าเราจะใส่ เราจะเขียนพิมพ์เนี่ยก็คือใช้ตัว T นะตัว T เนี่ยนะ <coughs> ก็คือตัว T ตัวเนี้ย มันมองไม่เห็นนะตัวเนี้ยนะตัว T อยู่ตรงนี้แหละตัว T อยู่ตรงนี้แหละ นะครับตัว T กดเข้าไปเลย แล้วก็กดตัว T เข้าไปเสร็จปั๊บ แล้วก็ใส่เบอร์โทรเข้าไปพิมพ์ได้เลยนะครับ0สมมติใส่เบอร์โทรอย่างเงี้ย อย่างนี้นะครับก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็มันก็จะมีตัวอักษรนะ ตัวอักษรแล้วเลือกนะครับ แล้วก็เลือกตัวอักษร เห็นไหม มันก็จะได้ตัวหนังสือแล้วเห็นไหมอย่างนี้ก็ได้แล้วก็ใส่อย่างนี้ก็ได้ นี่ครับแล้วก็ปรับตรงนี้มันจะมีย่อได้ แล้วก็ ส่วนข้างล่างตัวนี้นะครับ อันนี้คือเป็นสีนะเป็นสีเราใส่อันนี้เป็นสีข้อความ อันนี้เป็นสีขอบนะสมมติสีข้อความสีแดงแล้วก็มาที่ขอบเห็นนะ นะครับ ก็จะมีขอบตัวนี้เราก็ใส่อาจจะเป็นสีดำก็ได้นะให้พี่ดู ดูเป็นสีดำอย่างนี้ก็ได้ แล้วแต่เรานะ อันนี้ก็ปรับเราลองปรับเล่นดูครับเห็นไหมก็ได้แล้วเนี่ย นะครับได้แล้วแล้วก็ สมมติเราจะเอาอีกเราก็พิมพ์ตัวข้อความแล้วก็ใส่ชื่อเข้าไป นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปอย่างนี้ก็ได้นะ นะครับ เนี่ยก็ใส่ปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะ ก็ได้นะก็ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็ไปก็ว่านไป โอเคเนาะแค่นี้เราก็สามารถได้แล้ว แล้วเราก็บันทึกตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ก็จบแล้วบันทึกตรงข้างล่างตรงนี้นะครับ ก็จบแล้ว โอเคนะครับโอเคแค่นี้นะครับ เดี๋ยวลองทำดูเนาะ